ครับผม สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็เก็บขี้ยางเนาะครับ มื้อนี้ นี่แหละครับ ได้ขี้ยาง นี่แหละครับ พ่อเพิ่นกำลังเก็บใส่ถุงอยู่ครับ สิได้จักสอบบุของเพิ่น นี่แหละครับ แต่อันนี้ของเฮาเก็บเสร็จแล้ว นี่แหละครับ เก็บเสร็จแล้ว สิได้จักสอบบุของเพิ่น ครับผม เดี๋ยวเก็บยางใส่ถุงกันครับ แต่ราคาก็ยังบ่ทันได้รู้ดอกว่าจักบาท ครับผม ครับ ฟ้าวเก็บใส่ถุงกันครับ เดี๋ยวไปส่งสวนยางครับ เฮาก็เก็บเสร็จแล้วนะครับ เก็บใส่ถุง แล้วเดี๋ยวพ่อเพิ่นจะสิไปเก็บอีกป่าหนึ่งนะครับ ป่าน้อย มันเป็นต้นยางน้อยครับ ก็สิได้จักถุงบุ แต่ว่าผมไปเก็บบ่ได้ ขาผมมันเป็นแผลครับ ก็เลยไปเก็บบ่ได้ นี่แหละครับ ของเพิ่นจะได้สี่สอบครับ นี่ ใกล้แล้วแล้ว ครับ เฮาก็ซ้ำซาถ่าเนาะครับ เฮาก็สิไปหาย่างเบิ่งเห็ดถ่า มีเห็ดปวกว่าซั่น เดี๋ยวก็สิไปหาย่างเบิ่งเห็ดปวกนี่แหละครับ ครับผม ไปครับ ไปกันเลย ไปเก็บเห็ดปวกกัน ครับผม แล้วได้ดอกหนึ่งอะ นี่ครับ ไปครับ ลุยกันเลยครับ หาเก็บเห็ดครับ นี่ครับ เห็นแล้วนี่ เห็ดปวกครับ ได้เป็นเห็ดปวก นี่ครับหน่อไม้เขาก็ บ่อึดครับ มื้อหน้า มาเก็บเอาหน่อไม้อยู่ซับเอาหน่อไม้ ไว้แกง หาเบิ่งน้ำคลองยางเนี่ยครับ คลองยางก็มีครับคลองน้ำคลองยาง นั่น เห็นแล้วนี่ นี่ครับพี่น้อง นี่ กำลังเกิดเลย นี่ครับ นี่ครับได้อีกละ นี่ครับ เห็ดปวกเห็ดปวก ผม เขาก็ได้ซ้ำนี่แหละครับ ได้ซ้ำนี่แหละ มันจะ บ่ค่อยออกครับ มันยังบ่ค่อยออกปานใด หาฝนมาแห้ง แล้วก็ ให้แดดออกจังซี่ครับมันสิ เอาจังซี่เนาะครับแล้วบัดทีนี้มันก็ค่อยสิ ขึ้นอีกแล้วครับ เดี๋ยวเราก็สิขึ้นไปเถียงแล้วครับ สิขึ้นไปเถียง ถ้าเพิ่นเก็บยางมาเสร็จก็สิได้ยกยางขึ้นรถเนาะครับเนาะ ยกยางขึ้นรถแล้วก็เอาไปไว้ร้านขายครับ ครับ ก็ขับรถขึ้นไปเถียงก่อนครับ เพื่อจะไปทาเพิ่นเอายางมาจากอีกสวนหนึ่งนะครับ ครับผม ครับผมยางเขาก็มาถึงแล้วยกขึ้นว่างยานี่ ยกขึ้นแล้วนี่ นี่แหละครับ รวมทั้งหมดได้ยาง8 สอบครึ่งครับได้ยาง8 สอบครึ่ง นี่แหละ เขาจะเอาไปลงครับ เดี๋ยวไปเบิ่งตรงเอาลงแล้วครับ ว่าเอาไปลงตรงไหน ครับผมเขาก็จะไปเอาของเขาลงครับไปนี่ เฮาก็แล้วแล้วครับ เฮาก็ เอาเก็บยางมา แล้วก็เอาขึ้นรถมาแล้วก็เอามาถิ่มไว้ หม่องร้านขายครับมื้ออื่นครับมื้อขายเฮาก็กลับบ้านแล้วครับบัดนี้ เอาไว้ซ้ำนี้เนาะครับเนาะ กลับบ้านก่อน ฮ้อนแดดครับ ครับผม สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นี่ด้วยครับเด้อ กดติดตามให้นำนะครับ ครับสวัสดีครับ ขับรถก่อน